ไปพี่น้องมาอนี่ไปตึกแฮเอากลุ่งไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยใสหลดทำเป็นมาจะถือเดี๋ยวนี้ไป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 คลิปไปไปมึงไงก็ไปไปไป เพ่ไปทางเพ่ท่านไหนไปพี่น้องซื้อของกันสื้อของกันซื้อยังซื้อของซื้อของเดี๋ยวไปผอกันเลยพี่น้องตอนเฮาตะกกุ้งเนาะไก่ชิ้นหอน้องกันเด้อพี่น้องเด้อไปลุ้นกันเลยนี่แหละนี่มีตะปา ทักลุ่งทังป้านะมันนเมาวันแห่มืนมนี่วันยุดบมันเเห็ดยังเลยมากับจันซอแล้วก็นี่น่นี่แแดะพี่นองาบรรากาศดีขนาดบรรยากคตรสวยเลยรุ้กันเลยพี่น้องว่าสิ ไรเบิงก,ก็คนไร่คนแสนี่เด้อนี่ไอหนุ่มน้อยนามอนคนมันคือเกา่าลงในนี้ว่าจันซอเด็กผีเด็กผีกมนันอยู่บรรยากาศริบน้องขักอะไรฟ้าตะ กระเจ้ามาวาดเลยันสาวนี่ได้กุ no. ้งมากลายเลยปรกาศนำไลยน้องมันล้มเ่านะ้ายกระเจากำมาเห็นปะเด็กพี ปรงไปได้เไมนไรดังสิโอ้คันโมคันโม,นมนสนษาแก่ทรงขีรลงเลยเฟิร์นมาคันโมสนษาแก่ทรงขีร์บริสันต์ทาเบิ้งเดือพี่น้องราดับแมนโย่ละปาะาสเปิร์กไก่ต้มโลไก่ขากลิ้งเป,ปน็นรุ้นนรงกันวะสิไดบ้บวอร์จะน้อยนาะพี่น้องเน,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 นาะเฮากันเตรียมคล้องก่อนเดี๋ยวนี้น้ำขึ้นไหลของเราแมนฮะมันซีนบโบมีอันอันมือกองนาวิดีโอหรือมือกองนามีแต่กองนาแล้วมือกองลงัง มันเปลี่ยนโได้เลยนะเปลี่ยนในอันนี้โได้มา,มาพี่น้องมาเบิ้งต่อ,มอนมันม้วนเอาะครับม้วนเสตังเอาเนี่เฮาก็มาหลายคนอยู่พี่น้องเลยกับขันซอเด็กผีเฮาคือปืนโตเด้อเฮาเด็กเด็กเด็กปืนโตเฮาปีนี่ก็บไรอีกแซมปีนี่ก็คือคือคือสิว่าวคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยใช้วอลลงอันนี้ ยงนี่เขาว่าได้แล้วนะเขาวาเขาว่าได้แล้วบึ้กบึ้กบึ้กมือซ้ายมือซายบังเข่าฮะโอ้หกวันนียบุไปเลยพี่น้องเอ้ยซ้ายนั่นได้แล้วพี่น้องเอ้ยเอาสีส้มให้เบิ่งนี่นี่นี่ได้แล้ว Bà là Tô đi anh em mccoy tôi nãy liền lòng mày đại miệng đã yêu đơn hàng không có hoa vinh hoa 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 má, hoa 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 อ่ะมัดดุมัดอันนี้นี่มัดหยุ่มเข้าไปนี่นี่พี่น้องนี่ได้แล้วได้แล้วเอาได้แล้วได้พี่น้องกัยโตหนึ่งนี่งามๆเลยโตบปงไงลิหวานแห่อาะเดาพี่น้องมัดได้ไหมฮะมัดได้ไหมนี่มัดอันนี้ไหมฮุบเข้าไปนี่เุ้ไปละมัดไหว Cú, thương nhanh vào thương nhanh vào thương nhanh vào thương nhanh hai thương nhanh nào thương nhanh hai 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 thương nhanh cũng bằng ngàm hai lên nhanh hai เฮากะบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยจะนอนพูดไรคนว่าสิลงกะลงบึงมันหล่มมาเลยพี่น้องมันหล่มมาเลยบรรยากาศโคตรดีเลยเยสเนรีลงนะแม่ลงหวานฮะก็ ป้ากับปาก็เข่าเห็ดงานงานว่างนู่นพี่อยาอยู่เลยไวงานางนู่นถ่ายคลิปป็นถ่ายคลิปป็นรเลยว่าิครับเลาถ่ายคลิปไปไรกัคือคือกุุ่มอยู่หมดกันนี่เยโจนั่นบ่นผมป้งอันนีแหละ ก็มาดิแลไปเบิ่งเขาหาปลากันก็มา sai ông ông cô sai rồi

นนำี่กบรรยากาศสวยริมหนองเฮาก็มาหาข้นนอนพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาแต่เฮ้เพราะว่าเฮาเป็นไข่เนาะพี่น้องบ่สบายแน่นั่แหละเป็นไข่วัดอยากรู้ยังเมีอะอีกแต่ผมไ่มีเวลาไปเบิ่งเลย เห้ฮะายเหรเอาแม้พงเหรอถุงยางถุงยางได้อีกแล้วคนมาลงน้ไม่เพียกใสกระเป๋าในี่ยคือบวชอันนี้คุงเองไกอดกูสีลงคือกัรลนลงถ่ายคลิปให้หางถือะถือจะส่งก่อนมเลยบูมีเนาะยันวิ่งเปล่าแม่ื่ยันยังไม่ยันปี่ มาแล้วพี่น้งองเปิดมาได้อีกเลยโอ้ลอมลิ้นฮะยเอกหนักก่อนลายโย่โอ้ลมลิลนี่พี่น้องสวยๆเลยอ้อง,งาม,มาลิลนสองเลยเอาเ่นเอาพี่น้อง เอาแหวานเอานี่ถึกป uh ้าเขากลับป้านอ่องฮูอันนาด่างหนึ่งถืออะไรเพื่อนวะโอ้คัดยุ่งนี่มันก็คักแล้วเนาะผู้ได้เบิ่งก็ไล่ก้อนแซ่ให้ได้เดินนี่มาเลยเพื่อนวะพูดในหน่อยนี่หากินเก่งกระดอกยอ้ป้าในกลุ่มยังมีน้องต่ำ โอ้โหทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้องคักลีนี่ไห่ยี่ลิล้อนี่เบิ่งดูนี่โอ้โหปลาลูกนี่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 สามโตเลยไหคักลีพี่น้องเอ้ยพอโตอยากกินหนึ่งคักได้พี่น้องสดๆเลยมันออนได้ฮ่อง ัอลีใช่เดินเออยืดๆไวยืดๆไว้ตัวนั้นสีปากสีสื่เลยนี่มีตัวตัวใหญ่ๆได้ปะอัไรก็ดังเลงเนาะพี่น้องเขามาซองดังคนหาคนเนาะพี่น้องนี่นี่ก็ได้ เอาปลากะเด็ดตัวหนึ่งปลาเก๋าทักลีนี่เจ้าข้ปล่อยแล้วดิบัตนี่บัตบโมีเหนร่าไปฟังคนบ่มีน้ำลายแล้วมันออน้ำลายมันหมาวองฝนตกเัยโตนะ

เอาพอได้อยู่ได้กินยูพี่น้องเลยเข้ามากะไข่กว่ากว่เนี่ยอยู่ห้องอยู่รึเปล่ไข่กว่าเขานอนอยู่ห้องอยู่เบื่องพายละหลาน้องพี่น้องเข้ามากินกันโอ้ด้พี่น้อง่น้ำกระไซเลยพี่น้องใสอะไรผู้จัดแนวไปเห็นปั้ทะเลป้าก็ไดด้้อเตนะขางดำเบื้งคนมาเข้าตึ้งแห่ป้าเอามาเฉพาะวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าวันอันนั้นเขาเห็นงาน วันวันวันนั้นเกูถ่ายคลิปอยู่นั่นนี่วันเป็นยูแต่ว่าัแตกเป็นวันแล้วเป็นยูวันแว่า เธออีแล้วเพื่อนว่าโอ้จริงๆมันก็ขัดกันแล้วนะเพื่อนน้องโอ้เพื่อนได้บังคับเนี่กะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เพื่อนน้องด้วยาสีป่าหรือกุ้งเดี่พื่น้องโอ้ตุ้กใหญ่นึงจับเอากรักอีกทีโอ้แหกโปแตนเนาะเออโปแตนก็มันยุ่งด้วยซื่อเลยนะโอ้เอาเลยไปหอดใส่เลยเออเอาซื่อนี่แล้วนี่มันบายไฟ้ะกุ้งเฮ็ดจัดการ คักลีพี่น้องเอ้ยถือแล้โอ้จักรีมันกะคักเล่าแล้ว้ายเดี่ยวไปสองผู้พี่น้องเ้ยนี่ที่ง่านเพี้ยนจับผูทันอย่าทันได้ยุ่ยโชว์มล่ะ vẫn lạc nga hát một tay anh hết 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 đấy โต้องนึ่งโซโมยานุ่มมันจะว่าได้บ่หมอเือกันว่ได้ยี่สิบนะไปแล้วขัด้ยคือเาะน้งหน้าองไปทางหนาก่อนนะใช่ช่องโตผม้ไหมก็ช้หันเลยมึงชายหมดลมึงตะกองเนาะนี่นีนี่โตใหญ่เลยมึงปดให้มันได้ดนะดูขัดออูไปออกทางน่ะออกทางห้างเลยว่ะ มึงจับโลดนี่ก็จบมันก็คือป้านี่นะออกะไรแล้วออกทางหัวมันเนาะจับมือเยอจับฮุ่น่ะเห็นนัดข้นเห็นนัดข้นพี่หางก็มาเลยเด้อพี่ยามแล้วเฮ้ยน่ะเห็นว่าเสียนกุ่งเขาออก งอมเอาจ้ว่าแห้งดายก็อ้อันนี้มือเปล่าด้วพี่น้องมือเปล่าโคตรเก่าอีกแล้วนะนี่น่าด้มากจับยังถืออีและจะไปดูไปถือกุ่มรูกปลาด้วยโอ้หอยมัได้แห่โชคลกูนแน่แห่ผายอย่าั้นนะแห่ผายก็ว่าเด้ลูกนี่ผู้น่ะแป้งแห่ชคลุ้นนที่ที่ตรมีที่ตมบนี้แห่ติดหางงา Sai oi nó Sai Ôi, Thế điện hôm nay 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 thế nay hôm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  đi hôm nay đi ừ, nay ừ, ừ, hôm đi hôm Bây hôm nay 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 เอาม่องใส่คือได้พระจักรฟ้เนาะเอาเขาไปแ้วนี่นีนีคักลิฟนอจุ่มนงหนามนี่เสียหายหมดแล้วเสียงอะไรเนอะเยอะกันเป็นยูทเศเบราการคตสวยๆเลยเฮ็ดจัดการอีกูวนมึงได้ันหวานหมดละพี่ พูดสังแจ๋สวยสวยบุถึาบงแน่าหวานอยู่นี่ยเอาหยอยังึเฮยัาดเลยเก็ได้กก็ได้ักงอตมันวานไรมันีมีแห้งหนักอาเรยเนี่ยอ้้หเบ่งเอาไปนอง chăn so hết hay quá nội hành luôn. Qua bằng <laughs> hay nội <qua> bằng hà nội tham bưu tham bưu tầm bì bụp nhanh bay bay bụp bay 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 bay

tèk mà ăn bù bù, man đang đi cùng, thay con nè, tầm vô Khác liếp nữa ย็ดนเลยเด็กก wow. ah. ัด <chor> ด <Arrow> ah, ีๆถือเลยเบาหนุ no. ่มหน่อยกว่าอู้หูมีแต่ปลางเน่ากุ้งโตหนึ่งหักกะลีสองก้อนะสองตัวหนึ่งหักหมแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังสี่กะ

ไปน่องเด็ดปลาตายโคตรห้าเลยปลาหนอาเอาไปเห็ดแปลกเอาไปเห็ดแปลกกูจับนู่นก่อนแดนแหวานไม่ให้นะงั้นนับนั้นนี่เอาไปเห็ดแปลงตายโอ้เห็ดเิ็ดนี่อหรลไงนี่หรอเนี่ยบ้าคุ้มมาก็ ฟังดาฟังปัญาอีพูนปัญาตะกี้นี่รโยมใช่น้องนต้นมึงได้ปะหูงหันลงหกอันี้เนาะโอ้บานได้แข้มนี่วันปรได้เต็มมื้ละใหมไปแล้วพวกทางล่างกูนี่เงี้ยกุ้งเยอรึเปลมไปเสรแล้วออกเนี่ยเด้ Ô phá phá Cái Ô ơi. cái điều mà cụ Nè. ba! Ô ở đây này Ô oh, không ta oh. oh. nha. <laughs> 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 <nộ>. <laughs> Bố tao Ô này Ô ba! Ô ba! ยัง้งรื้ปาปะ